สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
การเลือกตั้งทั่วไปของ Singapore ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ถือว่าจัดขึ้นเร็วกว่ากำหนดเดิมถึง หนึ่ง ปี สาม เดือนค่ะ จากเดิมนะคะที่ตามปกติแล้ว Singapore จะต้องจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่นี้ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ และมิติใหม่ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่น่าจับตานะคะ การเลือกตั้งทั่วไปของ Singapore ในวันที่ไม่มีลีกวนยูค่ะคุณ Suthichai คะการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยปกติเลือกตั้ง
ครับ
Singapore อาจจะไม่ได้ถูกจับตาเท่าไหร่นักเพราะว่าเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง
อืม ครับ อืม
ยังไงพรรครัฐบาล พี เอ พี ก็ได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งฝ่ายรัฐบาลอยู่ดีแต่ว่าครั้งนี้ค่ะทั่วโลกกลับจับตามองมากขึ้นเพราะว่าไร้บารมี
ครับ อืม ใช่ลีกวนยูไม่อยู่แล้วเป็นครั้งแรกที่การเลือกตั้งของ
ของลีซุนกุลค่ะ
Singapore ที่ไม่มีลีกวนยู แต่ก่อนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในครม.แล้วก็ยังมีเงา ทมึนของลีกวนยูที่ช่วยทำให้พรรค
ค่ะ
พี เอ พี ที่ลีกวนยูตั้งขึ้นมาเนี่ยยังอยู่ในอำนาจ ถึงแม้ว่าที่นั่งไปเป็นของฝ่ายค้านเพิ่มขึ้น ก็ไม่มากแต่ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ครั้งที่แล้วที่เลือกตั้งเมื่อ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยก็ทำให้ ลีเสียนหลงซึ่งมาเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นนายกของ พี เอ พี เนี่ยก็สั่นสะท้านพอสมควรเพราะว่าจาก สองสาม ที่นั่งไปเป็น เจ็ด ที่นั่งจากทั้งหมดถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันก็ขึ้นมา สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
ขึ้นมาเยอะค่ะจากเดิมเนี่ยอย่างปีก่อนหน้านั้นนะคะที่เลือกตั้งเนี่ยได้ฝ่ายค้านได้อยู่สองที่นั่ง
อือ ใช่
มาปี สองพันสิบเอ็ด ได้ถึงหกที่นั่งขึ้นมา
ใช่
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันกลายเป็นเหมือนการสะท้อนการเปลี่ยนไป
ครับ
ของการเมือง Singapore หรือเปล่าเพราะว่าแม้บางคนบอกว่าอุ๊ยขึ้นมาไม่กี่ที่นั่งเองแต่ในเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มหาศาลนะคะ
ใช่ โอ้ยสำหรับ พี เอ พี นี่ขึ้นมาหนึ่งที่นั่งก็เป็นเรื่องแล้วครับเพราะว่าต้องไปแย่งที่นั่งเดิมและคราวที่แล้วที่ทำให้อกสั่นขวัญแขวนกันครับเพราะว่ารัฐมนตรีดังๆบางคนสอบตกครับ
ใช่ค่ะสอบตกด้วยในหลายพื้นที่นะคะแต่การประกาศเลือกตั้งครั้งใหม่นี้มันน่าสนใจที่ว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีสัญญาณการเลือกตั้งออกมาหลังจากการฉลองวันชาติ
อืม อืม ครับ
ห้าสิบ ปี Singapore นะคะมาดูตารางการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
Singapore กันค่ะ
อืม
ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันมานี้นะคะเพิ่งมีการประกาศยุบสภา
ครับ อืม
หนึ่ง กันยายนเปิดรับสมัครเลือกตั้งเปิดรับสมัครได้แค่
ครับ
สิบเอ็ด วัน
ครับ
สิบเอ็ด กันยายนนี้เลือกตั้งแล้วนะคะยังไม่ทันตั้งตัวกันเลยค่ะ
ครับ นี่ถ้านั่งนับกันจริงๆว่าวันที่หาเสียงได้เนี่ยมีแค่เก้าวันเองนะ
อืม
เพราะว่าวันที่สิบเนี่ยก่อนเลือกตั้งหนึ่งวันก็เป็น cooling off day แปลว่าจะไม่มีการหาเสียง
ค่ะ
บอกว่าเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยได้นั่งไตร่ตรองพิจารณาว่าจะเลือกใครฉะนั้นคราวนี้เหตุผลที่ทำไมต้องยุบสภาเร็วกว่ากำหนดตั้งหนึ่งปีสามเดือนเนี่ยมีสองเหตุผลชัดๆห้าสิบปี ตั้งแต่ต้นปีมาเลยเฉลิมฉลองบรรยากาศของการสร้างชาติจากประเทศที่เป็นโลกที่สามมาเป็นโลกที่หนึ่งเราเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงเราแข่งขันกับใครก็ได้เรื่องต่อต้านคอร์รัปชันจัดอันดับโลกทุกครั้งเราก็อยู่อันดับต้นๆนอกนั้นเราก็เป็นประเทศที่มีนวัตกรรมใหม่ๆห้าสิบปีนี้เรามองไปอีกห้าสิบปีข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
บรรยากาศอารมณ์ความรักชาติเนี่ยหลี่เสียนหลงได้สร้างขึ้นมาตลอดตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
และพอคุณพ่อเสีย พอลีกวนยูเสียเนี่ยก็ยิ่งบรรยากาศของความชาตินิยม Singapore เนี่ยมันก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาอย่างค่อนข้างรุนแรงหลี่เสียนหลงตัดสินใจแล้ว ว่าจะต้องยุบสภาเร็วกว่ากำหนดและถ้าไม่ใช่ปีนี้เนี่ยไปเลือกตั้งตามกำหนดเดิมคือต้นสองพันสิบเจ็ดเนี่ยอีกปีเศษๆเนี่ยเผลอๆฝ่ายค้านอาจจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นแต่ถ้าปีนี้ยังไงยังไงก็มีกระแสกระแสลีกวนยูกระแสห้าสิบปีและเป็นจังหวะที่หลี่เสียนหลงจะต้องให้คน Singapore เห็นว่าทายาททางการเมืองของเขาคือใคร
ค่ะ
เพราะว่าหกสิบสามแล้วนะปีนี้เขาก็พูดเอาไว้แล้วว่าเขากำลังจะสร้างคนรุ่นต่อไป ผมเคยสัมภาษณ์หลี่เสียนหลงถามว่า Singapore ที่ไม่มีลีกวนยูและไม่มีคุณน่ะมันจะเป็นอย่างไรจะมีผู้นำรุ่นใหม่ได้หรือไม่อย่างไรมีคำตอบจากเขาครับ
The C M of Sarawak has retired after thirty-three years, and we see change, governments changing very fast now. And you have been in power for what, ten years now or thereabouts? How do you see your own future? How, how long do you, you plan to stay, you know, helming this country?
Well, I, I think that this leaders stay as long as they are able to make a contribution. If they stay beyond that, then they've overstayed their welcome. And in Singapore, we paid a lot of attention to succession planning and making sure that we have a new team ready and new leaders able, who are capable of taking charge so that the country can move ahead and the leaders can be uh, in sync with the country. And um, I, I can't say exactly how long I'm staying, but I'm sixty-two years old, and that's not young.
So you do have, uh, a group of promising young leaders who are in succession planning.
Well, in the last election, I brought in twenty plus new members of parliament, and several of them are in the cabinet, and they were doing well uh, and moving into more responsible positions. And I hope that they continue to do well and mature and grow in their responsibilities and in their understanding of the uh, of Singapore and in the acceptance of Singaporeans of their leadership. You must be quite clear what Singapore's interests are, and you must be able to persuade people that this is what we need to do together. And people have to be willing to go with you and to say, yes, I trust him, I work with him.
So if you're not Prime Minister tomorrow, Singapore will still be all right?
That is the objective.
แต่ว่าวันนั้นกับวันนี้บรรยากาศก็ต่างกัน
ใช่ค่ะ
และลีเซียนหลุงก็รู้เลยครับว่ายิ่งวันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็ยิ่งจะมีความรู้สึกต้องการอิสระเสรีภาพทางความคิดเห็นทางการเมือง ฉะนั้น พี เอ พี People's Action Party เนี่ยต้องสะท้อนถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสังเกตตัวลีเซียนหลุงเองนะ
ค่ะ
เล่นโซเชียลมีเดียอย่างคึกคักมาก
เรียกว่าเป็นผู้นำระดับชาติระดับประเทศที่ตอบ Facebook เร็วมากนะคะ
นอกจากนายกอินเดียโมดีแล้วเนี่ยก็คือลีเซียนหลุง
ตลอดค่ะ เพราะว่าเราสังเกตมาตั้งแต่ที่ติดตามลีเซียนลุงมาเนี่ยนะคะ ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อือหือ
ตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือนมีนาคม
ครับ
ที่ลีกวนยูถึงแก่อสัญกรรม
ครับ
ลีเซียนลุงก็ออกมาใน Facebook หรือว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตามต่างๆมา
อือหือ
อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะกับเหตุระเบิดแยกราชประสงค์ซึ่งมีนักท่องเที่ยว
ครับ อือหือ ครับ
Singapore แล้วก็รู้ๆกันอยู่ว่าในประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยว
อืม
Singapore มาเที่ยวกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
ลีเซียนลุงก็ออกแถลงการณ์อย่างรวดเร็วมากนะคะ
แล้วก็ออกใน Facebook ก่อนด้วย
Facebook ก่อนด้วยค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นผู้นำที่ได้รับการชื่นชมว่าใช้สื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างดีเยี่ยม
อืม นี่เริ่มต้นใช้โซเชียลมีเดียหลังเลือกตั้งคราวที่แล้วเท่านั้นนะ
อืม
พอเลือกผลเลือกตั้งออกมาชัดเจนว่าคะแนน popular votes ของพรรค พี เอ พี เนี่ยลดลงได้แค่ หกสิบ
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนนี้ต้อง แปดสิบ ขึ้น
อืม
สองพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีคนหนุ่มคนสาวเนี่ยไปโหวตลงคะแนนให้และผู้สมัครของพรรคฝ่ายค้านนี่ Workers Party เนี่ยปรากฏว่ามีคนที่เก่งๆดังๆเนี่ยไปสมัครพรรคโน้นไม่มาอยู่กับ พี เอ พี
ใช่ค่ะ
สมัยก่อน พี เอ พี มีความภูมิใจนะว่าใครที่เก่งที่สุดใน Singapore เนี่ย พี เอ พี ไปดึงมาได้
อืม
ให้มาเป็นลูกพรรคให้ลงสมัครและถ้าคุณเก่งจริงคุณได้เป็นรัฐมนตรีด้วยฉะนั้นเขาจะเป็น banker ก็ตามเขาจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ตามเนี่ย พี เอ พี จะไปเชิญมาเลยเงินเดือนคุณได้เท่าไหร่แล้วเพิ่มขึ้นอีกฉะนั้นเงินเดือนดีตำแหน่งดีอนาคตดีก็สามารถดูดเอาคนเหล่านี้มาใช่
คนเก่งๆเข้ามาอยู่กับตัวเองได้
แต่คนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่เป็นคนทำงานคนที่มีความคิดค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมแบบ พี เอ พีเลื่อมใสลีกวนยู
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้คนรุ่นใหม่อะไปเรียนเมืองนอกเรียนอเมริกาเรียนยุโรปมีความคิดความอ่านเรื่องการเมืองเรื่องประชาธิปไตยอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขากลับมาเขาต้องการจะช่วยชาติต้องการที่จะมีบทบาททางการเมืองเขาไม่คิดถึง พี เอ พีเขาไปคิดถึงพรรคฝ่ายค้าน
อืม
Workers Party เป็นพรรคฝ่ายค้านพรรคเดียวครับที่จะต่อกรกับ พี เอ พี ได้
ต้องบอกว่าพรรคฝ่ายค้านของ Singapore เองนะคะ ก็ค่อนข้างไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่แต่
ครับ
Worker Party เนี่ยก็ต้องบอกเขาเลยว่าเป็นพรรคเดียว
อืม
ในพรรคฝ่ายค้านที่เมื่อการเลือกตั้งปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กวาดไปเลยถึง หก ที่นั่ง
ใช่
เขาทำได้ขนาดนี้ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากลายเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ถูกจับตามองมากที่สุดกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
อืม ประเด็นที่จะหาเสียงนี่สำคัญ ประเด็นที่
It's not for me to
ลีเซียนหลุงเนี่ยจะต้องเอาชนะ
suggest how he should
ฝ่ายค้านให้ได้เพราะฝ่ายค้านยังไม่
conduct his affairs at the Workers' Party,
เคยมาบริหารประเทศเลยฉะนั้น วิจารณ์อะไรก็ได้เสนออะไร
but as a leader,
อืม
ก็ได้ แต่ลีเซียนหลุงจะพยายามบอกว่าเรื่องใหญ่เนี่ยก็คือเรื่อง
you do have a responsibility.
immigration เรื่องคนต่างประเทศ
ที่เข้ามาอยู่ใน Singapore เป็นจำนวนมาก
เข้ามาทำงาน
ค่ะ
ซึ่งคน Singapore ก็เริ่มบ่นตั้งแต่การเลือกตั้งคราวที่แล้วบอกว่าเนี่ย you ไม่ดูแลผลประโยชน์ของคน Singapore เลย
ค่ะ
you ปล่อยให้คนต่างชาติเข้า มาแย่งงานคน
The government has kept small, efficient, and honest.
Singapore เนี่ยอีกหน่อย Singapore ก็จะ ถูก
Quality is absolute in most surveys for the ease of doing business.
ต่าง ชาติ ยึด ครองไปหมด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเกาะ เล็กๆที่มี
But the island
ค่ะ
ประชากรสามถึงสี่
city is not ideal,
ล้านคน
although clean and
ผู้มี สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งคราวนี้มี สองจุดสี่ ล้านคนเนี่ย เขาเหล่านี้จะตัดสินแล้ว
We said we would create more pathways for children to chase rainbows.
ว่า ลีเซียนห ลงคุณปกป้องผลประโยชน์ของคน Singapore ได้ไหม
หลังๆที่ผ่านมานะคะที่จะเห็นนโยบายใน Singapore ที่เปลี่ยนไปก่อน
We built Northlight and a
อืม
ที่จะมีการเลือกตั้งนะคะคือการปรับตัวเลขอัตราส่วนของการทำงาน
ใช่
แรงงานใน Singapore มีการปรับอัตราอัตราตัวเลขเพิ่มขึ้น
อืม
หมายถึงว่าจำนวนคน Singapore หนึ่งคน
อืม
ต่อแรงงานต่างชาติเนี่ยตอนหลังก็มีการปรับขึ้นมากเช่นเดียวกันให้อัตราของการที่มีคน
ครับ
Singapore หนึ่งคนต่อแรงงานต่างชาติแรงงานต่างชาติปริมาณ
อืม อืม
ต้องได้ว่าลดลงด้วยตอนนี้เพราะว่าเพื่อเป็นการ balance
ใช่
ไม่ให้แรงงานต่างชาติเนี่ยทะลักเข้ามาใน Singapore มากจนเกินไป
อืม อืม
ปัญหาต่อมาเรื่องของค่าครองชีพค่าที่พักที่แพงขึ้นค่ะ
Singapore ที่แพงมากๆนะ
แพงมากสุดแพงกว่ายุโรป
คุณไป ใช่
แพงกว่า
เราไปพักโรงแรมเนี่ยถ้าโรงแรมในดาวเดียวกันห้าดาวด้วยกันในกรุงเทพเนี่ยที่นั่นแพงกว่าของกรุงเทพเท่าไหร่สองเท่าสามเท่า
อย่างเช่นเราไปนอนสองดาวสามดาว Suthichai เวลาไปทำข่าวเนี่ยนะคะ
เออเออ
คืนหนึ่งห้องหนึ่งสิบตารางเมตรอย่าถามว่าสิบตารางเมตรนี่คือขยับไปไหนไม่ได้นะคะ
ได้แค่เตียงนอนกับห้องน้ำเนี่ยเดิน
เตียงนอนติดกันเลยค่ะอย่าเรียกว่าเดินไม่ได้เดิน
<laughs> ครับ
อย่างน้อยเนี่ย สามพัน สามพันห้า
บาท นะ
ร้อย บาทต่อ
ซึ่งซึ่งสามพันห้าเนี่ยในกรุงเทพนี่คุณห้าดาวได้เลยนะ
สี่ดาวห้าดาวสบายๆแล้วค่ะ
ใช่ อาหารการกินมื้อหนึ่งเนี่ยก็ต่างกันเยอะ
มื้อหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ว่าเป็นอาหารที่ดีเพราะ Singapore ราคาอาหารแพงเพราะอะไร
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหาร Singapore ต้องนำเข้า
ถูกต้อง
เพราะ Singapore ไม่ได้มีพื้นที่ในการเกษตรเป็นของตัวเอง
คุณเคยเห็นแปลงผักใน Singapore ไหม
แต่ตอนนี้คุณ Suthichai ที่น่ากลัวคือเทคโนโลยีที่ Singapore ใช้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีการเกษตรต่างๆการปลูกผักในดาดฟ้า
อ่า อืม
เริ่มมามีบทบาทขึ้นแต่ก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆแหละ
แต่มันก็จำกัดแต่มันก็จำกัด
กว่าจะพัฒนาอย่างยั่งยืนค่อนข้างจำกัดค่ะ
ยังไงก็ต้อง import มาจากมาเลเซียนะที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นอาหารทะเลเป็นที่มันต้องใช้พื้นที่ปลูกหน่อยมาจากไทย
ใช่ค่ะ อย่างอาหารทะเลบอกว่ากินปู
อินโด อ่า
ปูผัดพริกของดังๆ Singapore เนี่ย
เออทำไมเขาเขาดังได้ยังไงนะเมื่อเขาไม่มีปูอ่ะบ้านเขาอ่ะ
แต่ปูต้องมาจากศรีลังกานะคะ
<laughs> ใช่ไหม
อาหารดังๆใน Singapore Singapore ต้องตามเนี่ย import เขาหมด
เออ จานดังที่สุดของเขาคือปูผัดผงกะหรี่
ใช่ของเขาเนี่ย
ซึ่งอยู่ตรงชายหาดเนี่ยนะจะเป็นมีร้านรวงเป็นสิบสิบร้าน
เยอะมาก
แล้วเขาเรียกเป็น national dish เลยนะ
เป็นอาหารประจำชาติจริงๆค่ะต้องหาเจ้าอร่อยเจ้าดังแต่ปูไม่ได้มาจาก
ใช่
Singapore ปูมาจากศรีลังกา
เออ อ่า
มาพูดถึงการที่พักใน Singapore กันบ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคน Singapore ค่ะอาศัยอยู่ใน เอช ดี บีหรือว่าที่พักที่รัฐบาลจัดให้ก็จะแบ่งเป็นโซนๆกัน
อื
เคยขึ้นไปดูเหมือนกันที่คนไทยไปทำงานที่ไปอยู่นะคะ
ครับ อืม
ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
แต่ว่ามันเป็นนโยบายการเคหะของแห่งชาติของเขา ซึ่งก็มีราคาที่สูงพอสมควรนะคะกว่าจะเข้าไปอยู่
ครับ
เอช ดี บี กันได้เนี่ย
เอช ดี บี เนี่ยเป็นนโยบายของลีกวนยูตอนตั้งประเทศเลยเขารู้เลยว่าเรื่องของปากท้องที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
สำคัญมากสำหรับเขาเนี่ยที่จะสร้างคะแนนนิยมได้ฉะนั้นเรื่องที่อยู่อาศัยเขาสร้างเป็นแฟลตเล็กเต็มไปหมด
ค่ะ
แล้วใหม่ๆเนี่ยก็จะดูเหมือนบ้านเราสมัยก่อนจะมี กางเกงผ้าเพิ่มมาตากแขวนกันเต็มไปหมดตอนหลังเขาบอกเฮ้ยมันน่าเกลียดอะมีชาวต่างประเทศมาผ่านไปเขาก็สั่งเลยนะต่อไปนี้ห้ามตากผ้า
แขวนกันเต็มหมด
ที่จะออกมาข้างนอกให้คนเห็นได้ฉะนั้นเราผ่านไปเราก็จะไม่เห็น
ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ถ้าไป Singapore เอช ดี บี ใหม่ๆก็เริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ อืม
แล้วก็มีความสวยงามหรูหราเหมือนกับแฟลต
อืม อืม
ดังๆในเมืองนะคะอย่างมี Pinnacle อันใหม่ที่เปิดขึ้นใน
ครับ
จำชื่อไม่ได้เหมือนแต่เพิ่งไปดูมาบรรยากาศดีสวยงามแล้วก็รู้สึกว่ายังมีความรู้สึกถึงความเป็นอยู่สภาพแวดล้อม
อืม ครับ
ที่ดีของการอาศัยอยู่ใน เอช ดี บี ของ Singapore
อืม
อีกประเด็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญใน Singapore ค่ะประเด็นปัญหาการมีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชน
อ่าเรื่องนี้ใหญ่ผมว่าใหญ่กว่าสองเรื่องแรกสำหรับคนรุ่นใหม่นะ
ค่ะ
คนที่เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตไปถึงทุกแห่งมือถือถึงทุกแห่งโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเนี่ย
อืม
คนหนุ่มคนสาว Singapore เนี่ยต้องการจะเป็นส่วนสำคัญ ของกระบวนการการเมือง
อืม
พี เอ พี อย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยความคิดเห็นก็เริ่มที่จะแรงขึ้นต่อต้านรัฐบาลกล้าวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าแต่ก่อนเยอะสมัยลีกวนยูนี่ไม่ได้เลยนะครับคุณเขียนคอมเมนต์ที่มันเป็นทางลบเนี่ยคุณโดนทันทีแต่หลี่เสียนหลงก็ผ่อนคลายลงบ้างแต่ก็ยังจับอยู่บล็อกเกอร์ใครเขียนต่อต้านพรรคต่อต้านรัฐบาลก็ยังจับอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้หลี่เสียนหลงและผู้นำรุ่นใหม่เขาตระหนักแล้วล่ะว่าจะต้องเปิด
ค่ะ
ช่องว่างให้มันมีทางหายใจมากขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ นายก Singapore เป็นคนที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนเป็นไปได้ไหมไม่ใช่นะแซ่ลี่ได้ไหม
ช่วงหน้า
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
คนหนุ่มคนสาว Singapore เนี่ยต้องการจะเป็นส่วนสำคัญ ของกระบวนการการเมือง
อืม
พี เอ พี อย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยความคิดเห็นก็เริ่มที่จะแรงขึ้น ต่อต้านรัฐบาลกล้าวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าแต่ก่อนเยอะ สมัยลีกวนยูนี่ไม่ได้เลยนะครับ คุณเขียนคอมเมนต์ที่มันเป็นทางลบเนี่ยคุณโดนทันที
ค่ะ
แต่ลีเซียนหลงก็ผ่อนคลายลงบ้าง แต่ก็ยังจับอยู่บล็อกเกอร์ใครเขียนต่อต้านพรรคต่อต้านรัฐบาลก็ยังจับอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ลีเซียนหลงและผู้นำรุ่นใหม่เขาตระหนักแล้วล่ะ ว่าจะต้องเปิด ช่องว่างให้มันมีทางหายใจมากขึ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าที่นั่นอย่างน้อยที่สุดเขาไม่ห้าม Facebook ใช่ไหม
ไม่ห้าม Facebook คือการใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสบายไม่
อืม
เว็บต่างๆไม่ไม่ค่อยโดนบล็อกกันเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่เหมือนเมืองจีนนะครับ คือเขาก็ยังเปิดอยู่แต่เขาก็มอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
ค่ะ
วิธีการหาเสียงของลีเซียนลุงน่าสนใจมาก ทันทีที่ประกาศยุบสภาเขาขึ้น Facebook เลยนะ ก็บอกว่าการตัดสินใจเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะมองไป ห้าสิบ ปีข้างหน้า เราผ่านมา ห้าสิบ ปีแรกแล้ว ต่อไปนี้เราต้องการนำพาประเทศไปอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า และกำลังจะสร้างผู้นำรุ่นใหม่ ตรงนี้แหละที่สำคัญ
Today is special.
เพราะลีเซียนหลงรู้เลยว่าถ้า
ค่ะ
ชนะเลือกตั้งและชนะแน่นอน
It's not just a national day venue,
จะชนะกี่ ที่นั่งเท่านั้นเนี่ย
it's also Hilang Bangsa
ห้าปีจากนี้ไปเนี่ยเขา
di Singapura.
อยู่ไม่ถึงครบหรอก
Kita akan menjadi contoh.
หกสิบสาม แล้วเนี่ยเขาก็กะว่า
Ini bukan negara orang Melayu.
พอ ชนะเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมที่จะหาคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว และในคอรมอชุดปัจจุบันเนี่ยความจริงคน Singapore ก็รู้นะครับ มี สองสาม ตัวเต็ง
ค่ะ
ที่รู้กันอยู่ว่า
รัฐมนตรีกระทรวงเด่นๆเหล่านี้แหละที่เขามองว่าจะเป็นคนเหมือนสืบทอดอำนาจต่อจากลีเซียนลุง
ใช่ รัฐมนตรีศึกษาคนปัจจุบันแหละที่ถูกจับตามองที่สุดว่าจะเป็นคนมาแทน
ค่ะ
ซึ่งก็ดูออกได้นะ เพราะว่าเขาทำงานกันใกล้ชิดมาก แล้วก็เวลาออกข่าวก็จะรู้แล้วว่าใครเด่นใครพูดที่มีแนวโน้มคล้ายๆกับนายกรัฐมนตรีมากขึ้น ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงมีความสำคัญว่าเป็นการปูทางสู่การสร้างผู้นำรุ่นใหม่คอรมอใหม่เนี่ยก็จะต้องมาจากหนึ่งหลากหลาย
ค่ะ
เชื้อชาติด้วยนะ
อืม
ทั้งจีนทั้งเป็นอินเดียทั้งจะเป็น ต่างชาติ
มาเลจีนอินเดียเนี่ยค่ะ
มาเลเพราะว่าเขาเขาเรียกตัวเขาเป็น multiracial nation
นโยบายนี้เขาทำฝังรากลึกอยู่ในการเลือกตั้งเขาเลยนะคะ เพราะว่าการเลือกตั้ง Singapore จะมีการเลือกตั้งสสสองแบบ
ครับ
กลุ่มแรกเนี่ยเป็นสสแบบว่าเขตเดียวมาคนเดียว
อืม
บางเขตบางพื้นที่จะมีแบ่งเหมือนกันว่าเขตนี้ได้ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สามถึงหก คน
เป็นพวง
ใน เป็นกลุ่มเป็นพวงออกมาเนี่ยค่ะ
พวงใหญ่แล้วก็เป็นพวงเล็กอ่ะ
เป็นคนเดียว แต่ถ้าเป็นลักษณะ สามถึงหก คนมาค่ะคุณ Suthichai คุณผู้ชมคะเขากำหนดเลยในในหลักการลงเลือกตั้งเขานะคะว่าคนที่มาลงเป็นกลุ่มการเลือกตั้งเนี่ย
อืม อืม
ต้องมาจากหลากหลายเชื้อชาติ
อืม
ต้องมีมาเล
ครับ
มีจีน ปะปะปนผสมอยู่ แล้วก็รวมถึงชนกลุ่มน้อยชาติต่างๆ ที่อาศัยใน Singapore เพราะว่ามันจะได้มาสะท้อนสอดคล้องกับนโยบายของเขาพหุภาคี
ครับ เพราะเขาไม่ต้องการ ได้ชื่อว่าจีนคุมหมดไง
ค่ะ
และอย่าลืมว่าในประวัติศาสตร์เนี่ย Singapore ก็เคยมีเรื่องความรุนแรงที่มาจากชนกลุ่มน้อยเช่นคนอินเดีย
ค่ะ
คนมาเลที่ถูกมองว่าเป็นประชาชนชั้นสองเขาก็ต้องการที่จะกระจายให้เห็นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมีคำถามว่านายก Singapore เป็นคนที่ไม่ใช่เชื้อสายจีนเป็นไปได้ไหมเออเขาก็มีการถามกัน
ค่ะ
อืมแต่ตอนแรกก็บอกหนึ่งนายก Singapore ไม่ใช่นะแซ่ลีได้ไหมไม่ใช่ลีได้ไหม
ไม่ใช่ตระกูลลีนี้ได้ไหมเออ
เออได้ไหมเออนี่คำถามแรกก่อน
ค่ะ
อ่าก็คงจะได้หลังจากนี้แหละล่ะ
เพราะว่าดูแล้วจากที่เกิดขึ้นเนี่ยทายาทตระกูลลีก็เหมือนมีกระโดดลงมาในการเมืองหนักๆคนเดียวก็ลีเซียนลุงนะคะ
นั่นแหละแล้วน้อง
และลูกของลีเซียนลุงก็ยังไม่ดูมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะมาสืบทอดอำนาจต่อไป
อย่าง คงอย่างและยังไงก็จะต้องให้กับคนที่ไม่ใช่ตระกูลลีแน่นอน
เพราะอย่าลืมว่าก่อนที่ตระกูลลีเซียนลุงจะขึ้นมาเนี่ย
อืม
เคยมีโก๊ะจกตงมาก่อนแล้ว
ใช่โกจักตงนั่นเป็นคนตอนแรกก็บอกว่าเป็น seat warmer
Like a slow sinking ship.
คือแปลว่า มาแทนชั่วคราวเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลีเสียนหลุงเข้าโรงพยาบาล
Yet it is urgent, and that we need to decide how to act now.
รักษาตัวนะครับเป็น
ค่ะ
มะเร็ง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วล่ะตอนนั้นเนี่ยความ จริงอ่ะหลีเสียนหลุงต้องขึ้นมาแทนต่อจากพ่อเลยแต่เนื่องจาก
Mister Goh spoke during a walkabout in Aljunied G R C. With him were five possible P A P candidates for the constituency.
ป่วย และ สองก็บารมียังไม่ ถึงโกจก
They are Mister Victor Lai,
ตงจึงต้องมาแต่ ว่ามานี่ก็สองเทอมเลยนะยาว
Mister Chua Eng Yong.
ผงาดเหมือนกันนะคะ
ยาวเหยียดพอสมควรแล้วโกจกตงก็ได้สร้างผลงานไม่เลวทีนี้มาถึงขั้นที่ไม่ใช่ลีหนึ่งคนโกจกตงก่อนมาถึงกลับมาเป็นลีจากนี้ถ้าคนไม่ใช่ตระกูลลีเป็นนายกได้คำถามต่อไปคือว่าไม่ใช่ตระกูลลีแล้วต้องเป็นเชื้อสายจีนไหมนี่
เป็นคำถามที่ก็น่าสนใจและก็น่าติดตามกับครั้งนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะคะ
มากเลยครับผมมองว่าจากนี้ไปเนี่ยหลีเสียนหลงเนี่ยจะต้องสามารถส่งไม้ต่อให้ราบรื่นเพราะว่า Singapore ก็เจอกับสิ่งท้าทายมากมายคนรุ่นใหม่ประชากรที่น้อย
ค่ะ
คนต่างด้าวที่เข้ามาเศรษฐกิจจะสามารถรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนต่อไปได้ไหมสามารถยืนหยัดอยู่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วคือถ้าโลกเป็นโลกดิจิทัลเนี่ย Singapore จะได้เปรียบแต่ขณะเดียวกันจีนเนี่ยใหญ่มากจีนสามารถจะกำหนดทิศทางต่างๆนานาได้แต่ก่อน Singapore เป็นคนสอนจีนนะ
ค่ะ
ลีกวนยูเนี่ยเคยไปหาเติ้งเสี่ยวผิงเติ้งบอกช่วยมาตั้งนิคมอุตสาหกรรมแบบ Singapore เนี่ยในจีนให้หน่อยสิเป็นยกเอา
ค่ะ
Singapore มาตั้งเลยแล้วก็ไปตั้งจริงนะครับตั้งที่ซูโจวใกล้ๆกับหางโจวใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้นั่นแหละไปตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมเรียก
อืม
Little Singapore เลยนะปรากฏว่าเกิดเรื่องเพราะว่าพอไปตั้งเสร็จก็เฟื่องฟูลีกวนยูก็เชิญคนต่างๆเนี่ยมาปักหลักอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม Singapore ในจีน
ค่ะ
ปรากฏว่าผ่านไปสักไม่กี่ปีเนี่ยสร้างเสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งลีกวนยูไปเยี่ยมเนี่ยแล้วก็ตื่นขึ้นมามองออกไปเอ๊ะทำไมฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยมันมีนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกับของเราเลยอ่ะ
ก๊อปปี้กันรวดเร็วมาก
โอ้โห ลีกวนยูก็ถาม บอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ไปฟ้องต้องด้วยนะบอกว่าเนี่ยท่านตั้งท่านให้เรามาทำแล้วท่านปล่อยให้มีคนแข่งขันรัฐบาลท้องถิ่นสร้างขึ้นมาเหมือนกับเป๊ะเลยก๊อปปี้เราไปเลยได้ยังไง
อืม
เติ้งก็บอกโอ้ท่านลีต้องเข้าใจนะเราก็มีระบบบริหารที่ท้องถิ่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองนั่นแหละที่บอกว่าเข้าประตูใหญ่ได้แต่พอประตูเล็กเนี่ย
อืม ค่ะ
มีเรื่องได้เหมือนกันและนั่นแหละคือสิ่งที่ โลกกำลังจะเปลี่ยนกลับก็คือว่าตอนนี้จีนเก่งขึ้น และเผลอๆ Singapore จะต้องเรียนรู้จากจีนเพราะว่าเงินหยวนก็จะมีบทบาท
ค่ะ
Singapore เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องนี้เลยนะครับฉะนั้นสิ่งท้าทายก็คือว่าเมื่อโลกมันเปลี่ยนขนาดนี้แล้ว Singapore จะปรับตัวอย่างไรที่จะให้ตัวเองยังเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจ นำประชาชนเก่งใช้สมองมากกว่าใช้แรง
ค่ะ
และขณะเดียวกันการเมืองจะไม่ปั่นป่วน หรือถ้าไม่มีลีกวนยูผู้พ่อและลีกวนยูผู้ลูกแล้วลีเซียนหลงผู้ลูกแล้วเนี่ยรุ่นต่อไปจะเอาอยู่ไหม
นั่นแหละค่ะ น่าสนใจมากแล้วใครจะเป็นรุ่นต่อไป แม้ว่าเราอาจจะเห็นบางคนที่ดูมีศักยภาพแล้วล่ะ
อือหือ
ที่จะมาเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อ
คนเก่งมี
คนเก่งมี แต่จะเป็นใคร
คนสามารถมีแต่ว่าจะมีบารมีเท่ากับลีเซียนหลงไหมนี่เรื่องใหญ่
เพราะก็ต้องบอกว่าลีเซียนลุงก็อาศัยบารมีพ่อเหมือนกันนะคะมากๆมหาศาล
ถูกต้อง
เพราะอย่างน้อยเนี่ย
ใช่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอสัญกรรมของลีกวนยูเนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างใน Singapore กับคนรุ่นเก่า
ครับ
ที่มาต่อคิวเพื่อจะแค่เข้าไปเคารพศพเพียงไม่กี่นาที แต่เขาต่อกันเป็นสิบ
อื ม
สิบชั่วโมง
ใช่ลีกวนยูนี่ตอนอายุมากๆเนี่ยก็เริ่มตระหนักนะ แกให้สัมภาษณ์แกก็ยอมรับความจริงเลยนะว่าว่า ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยพรรค พี เอ พี อาจจะไม่ใช่รัฐบาลก็ได้มันจะต้องมีวันหนึ่งที่ พี เอ พี แพ้การเลือกตั้งซึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งเหล่านั้นคือเขาก็มองในฐานะที่เขารู้ละว่าคนรุ่นต่อๆไปโดยเฉพาะถ้าตัวเองไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนปวกเปียกมันก็จะกลายเป็นที่ต้องเอาเอาใจ
อืม
ประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงฉะนั้นมันก็จะไม่เข้มข้น ก็จะไม่สามารถทำสิ่งที่ลีกวนยูทำทั้งๆที่บางครั้งประชาชนไม่เอาด้วยแต่เขาบอกมันถูกต้องนะคุณเชื่อผมสิไปที่ทางนี้แล้วก็ตัวเองทำถูก
อืม
ประชาชนถึงยอมเขาแต่ว่าต่อไปเมื่อเป็นรุ่นใหม่มาเนี่ยการเมืองมันก็คนละแบบก็จะไม่สามารถทำทุกอย่างที่ไม่
ใช่ค่ะ
popular คือที่จำเป็นต้องทำแต่อาจจะไม่เป็นที่ชอบใจของ ประชาชนในขณะนั้นก็ได้ แต่ลีกวนยูก็ยอมแพ้เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คาสิโน
อ่า ยอมให้มีในประเทศได้
อุ้ยเขาค้านมาตลอดหัวชนฝาเลย ตอนนั้นเนี่ยเขายังอยู่ในคณะรัฐมนตรีนะ เป็น senior minister หรือว่า mentor minister mentor นะเป็นอาจารย์ใหญ่นะ ลูกชายก็นั่งหัวโต๊ะเป็นนายก ลีกวนยูก็ยังนั่งอยู่และมีการเสนอตั้งคาสิโน ลีกวนยูยกมือเลยบอกเป็นไปไม่ได้ เราจะยอมไม่มีคาสิโนในไม่ได้ผมขอคัดค้าน ท่านนายกก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราเรากำลังศึกษาอยู่ก็แอบไปศึกษาจนกระทั่งถกแถลงกันแล้วต้องทำเนี่ยนะ ลีกวนยูเถียงไปเถียงมาสู้ไม่ได้ก็เลยยอมถอยแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะบอกผมไม่เห็นด้วยนะแต่ผมต้องยอมเพราะว่าเขาเป็นเสียงข้างมากแล้วเขา
ก็ยังยอมรับในเสียงข้างมากอยู่ที่เกิดขึ้น
ใช่ ใช่แล้วเขาเนี่ยต้องรับผิดชอบบ้านเมืองต่อไปฉะนั้นผมยอมเขาฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอมเสียทุกอย่างท้ายที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะหนึ่งชนะ กี่เปอร์เซ็นต์ฝ่ายค้านเข้ามาได้แค่ไหนเพราะฝ่ายค้านเข้ามาได้หกที่นั่งขณะนี้เนี่ยก็สร้างกระแสคนรุ่นใหม่พอสมควร
ค่ะ
ทีนี้ปีเนี้ยกระแสทั้งหมดอยู่ข้าง พี เอ พี อยู่ข้างรัฐบาลหมด
ฝ่ายค้านจะมาไม้ไหนล่ะคราวนี้
ฝ่ายค้านมีแค่เก้าวันหาเสียงเนี่ยนะ
แล้วฝ่ายค้านก็ต้องยอมรับนะคะปัญหาของ Singapore การเมืองเนี่ยฝ่ายค้านไม่ได้เข้มแข็งมากเพียงพอด้วย
ไม่
และตอนนี้พรรคที่ผงาดขึ้นมาในฝ่ายค้าน
ครับ
ก็มีพรรคเอ่อ Workers' Party หรือว่าพรรคแรงงานอยู่พรรคเดียว
ใช่ใช่
แล้วพรรคอื่นๆล่ะตอนนี้กระแสมันก็เงียบๆเพราะทุกคนจับตากันอยู่แค่นี้
พรรคฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยมีพรรค Workers นอกนั้นก็มีอีก สี่ห้า พรรคแต่อ่อนปวกเปียกมากไม่มีโครงสร้างพรรค
เราไม่ได้รวมกันมาอย่างเข้มแข็งด้วย
ไม่สามารถรวมกันได้ด้วยแล้วก็ไม่มีศรัทธาจากประชาชนเพียงพอฉะนั้นก็สู้กันตรงนี้แหละ Workers Party ถ้าได้หกที่นั่งคราวนี้เพิ่มขึ้นนะที่นั่งรวมของสภา
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดเป็นแปดสิบเก้าเพราะว่าเขาไปตีเส้นเขตเลือกตั้งใหม่นะครับซึ่งไอ้ตีเส้นเนี่ยรัฐบาลก็ได้เปรียบอีกเพราะก็ตีเส้นที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะหาเสียงกับประชาชนได้ง่ายขึ้นชัดขึ้นฉะนั้นน่าดูมากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งในปี
วัดเขตกันใหม่เพิ่ม
ครบห้าสิบปีแห่งเอกราชของ Singapore เป็นปีที่ลีกวนยูผู้ก่อตั้งประเทศนี้เป็นพ่อของคน Singapore ทุกคนเนี่ยเสียชีวิตและแน่นอนความรู้สึกผูกพันกับลีกวนยูก็สูง ลูกชายอาศัยกระแสของการจากไปของพ่อเนี่ยจะสามารถ ดึงเอาประชาชนมาอยู่ข้างตัวเองให้ได้ที่นั่งมากขึ้นกว่าเดิมหรือถ้าจะน้อยลงจะน้อยลงในจำนวนที่จำกัดที่ไม่ให้เสียฐานของตัวเองหรือไม่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งและเขาก็ตัดหน้าพม่าเลยนะ คุณท่านชนกเพราะว่าพม่าประกาศไว้ก่อนเลยแปดพฤศจิกา
ค่ะ ตอนแรกเราจับตาเลือกตั้งพม่าอย่างเดียวโดยไม่ได้คิดอะไรมากจนมาวันชาติ
Singapore
Singapore ค่ะเก้าสิงหาที่ผ่านมา
ใช่
สัญญาณมันมาแล้วว่าจะมีการยุบสภาและจัดการเลือกตั้งในเร็วๆวันเกิดขึ้น
เปรี้ยงมาเลยเปรี้ยงแซงหน้าปั๊บปึ้งเลยสิบเอ็ดกันยาย
แล้วมาเจอกับพม่าเจอปัญหาเลือกตั้งอีกในประเทศอีกเรื่องของการเมืองภายในอีก
น ถูกต้องฉะนั้นวันนี้เราวิเคราะห์เรื่องของเลือกตั้ง Singapore พรุ่งนี้ครับ Timeline Suthichai หยุ่น วันอาทิตย์เราจะวิเคราะห์พม่าครับเพราะว่าสองประเทศนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ไปกันคนละทิศคนละทางแต่เป้าหมายเหมือนกันครับว่าทำยังไงประชาชนจึงจะมีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารประเทศมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันวันนี้ Singapore พรุ่งนี้ พม่าครับ และวันนี้ Timeline Suthichai หยุ่นลาไปก่อนครับพบกันสี่ทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์วิเคราะห์เหตุการณ์ทุกอย่างที่คนไทยควรสนใจเพราะถึงแม้ไกลตัวแต่ใกล้กับความเป็นไปของทุกอย่างของคนไทยครับวันนี้คุณธัญชนกกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ